แล้วกลับมาเรื่องนี้ นำเสนอเรื่องนี้ไป ด้วยความเข้าใจจริงๆเวลาเกิดข่าวช้างออกมาบุกรุกพื้นที่ทางการเกษตรจะมีคนจำนวนหนึ่งบอกว่าเพราะมนุษย์ไปรุกมัน แต่ขณะเดียวกันเราต้องนึกดูว่าผู้คน บาดเจ็บล้มตาย กันมากจริงๆเมื่อวานนี้เปิดเผยเหตุการณ์หนึ่งท่านผู้ชม ช้างป่า ตำรวจโรงพักหนองใหญ่ชลบุรี ช้างป่าออกทำร้ายชาวบ้านจนเสียชีวิตในสวนยางพาราไร่ไทยประสงค์ที่ตำบลคลองพลู ไปตรวจสอบ พบร่างของนางลอยอายุ 66 ปี ถูกช้างทำร้ายร่างแหลกเหลว รองเท้าบูทอุปกรณ์กรีดยางกระจัดกระจาย ขณะที่สามีอายุ 70 ปีชื่อนายหลาบได้รับบาดเจ็บเข่าแตกและแผลถลอกหลายแห่ง ตัวนายหลาบเนี่ยเล่าเหตุการณ์ว่ายังไงหมวยนายหลาบบอกเลย
คือ
ออกจากบ้านมารับจ้างกรีดยางกับภรรยาในสวนแห่งนี้ กรีดไปได้แค่3 ต้นเจอช้างตัวใหญ่
มอง ยืนอยู่ใกล้ๆค่ะก็ตะโกนเรียกเมียให้รีบวิ่งหนีเพราะว่าช้างทำท่าจะไล่พอเมียวิ่งหนีเขาวิ่งหนีไปอีกทางอะค่ะทีนี้เมียล้มลงแล้วช้างก็กระทืบแล้วก็เหวี่ยงเมียไปมาจน
คือเขาบอกเลยช้างป่าตัวใหญ่เข้ามาใกล้ เห็นปุ๊บตกใจ ตะโกนบอกเมียให้หนี แต่เมียหนีไม่ทันช้างดุไล่ไล่ไปตามติดๆจนภรรยาหกล้ม แล้วถูกช้างเนี่ยกระทืบ ใช้งวงจับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาหลายครั้ง ตัวสามีอายุ 70 วิ่งหนีไปอีกทางล้มลุกคลุกคลานหลายรอบหัวเข่าแตกเนื้อตัวถลอกปอกเปิก ท่านผู้ชมฮะ ตกใจมากที่เห็นภรรยา ถูกช้างทำร้ายอย่างบ้าคลั่งต่อหน้าต่อตา ทั้งที่พยายามระวังตัวแล้วเพราะอะไร ปกติกรีดยางเนี่ยจะออกมาตอนกลางคืนประมาณตี 4แต่นี่อุตส่าห์หลบเลี่ยงแล้วมากลางวันคือประมาณ 8-9 โมง ก็ยังโดนช้างทำร้ายอีก
กรีดยางสองตายายกรีดไปก็กรีดไม่ได้กี่ร่องครับคนละสองร่องสามร่อง
ครับ
ไปเจอ ช้างยืนอยู่
ครับ
วิ่ง ก็เห็นอยู่แต่ว่าเขา ก็เลยบอกยาย ได้ร้อย
ครับ
ช้างก็วิ่งออกวิ่งไม่ทันช้างก็วิ่งลงมาใส่
อืม
ขยี้ใหญ่เลย
ไม่ทันเลย
ไม่ทัน
ครับ
หนีไม่พ้น
หนีไม่พ้นแต่ลุงก็
วิ่งล้ม
หนี ลุงก็วิ่งล้มเจ็บหัวเข่าเหมือนกัน
เข่าแตก
นี่ฮะขณะที่อีกคนหนึ่งนายเอ รับจ้างกรีดยางเหมือนกันออกมาตอนเช้า อุตส่าห์ออกมาตอนเช้าคิดว่ากลางวันไม่เป็นอะไรแล้วเพราะหลบเลี่ยงกลัวช้างป่า ปรากฏถึงเวลามาจริงๆแล้ววิ่งเข้ามาพุ่งตรงมาทำร้ายไม่ให้ตั้งตัว ต่างคนต่างวิ่งหนีเอาตัวรอด ตอนนี้กลัวมากจริงๆนี่ ขณะที่เจ้าของไร่ซึ่งก็หมายถึงเจ้าของสวนยางพาราที่เป็นคนจ้างนายเลอศักดิ์ประสงค์บอก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดเป็นประจำ ปีนี้ชาวบ้านเสียชีวิตจากช้างป่ามาแล้วหลายราย แต่หน่วยงานรัฐกลับเพิกเฉย ชาวสวนเองพยายามจะปรับเปลี่ยนเวลากรีดยางมาทำงานตอนเช้า ก็ยังมีเหตุการณ์เกิดขึ้น นี่ ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งแก้ปัญหาช้างป่าอย่างจริงจัง ตอนนี้ ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว โอ้แสดงความเสียใจด้วยจริงๆเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมบังเอิญมีการประชุม โดยคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ ประธานที่ปรึกษาของพลเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีทรัพยากร ไปประชุมที่อบต.ท่าตะเกียบ เกี่ยวกับการแนวทางแก้ปัญหาช้างป่าออกหากินในชุมชน ในพื้นที่ป่ารอยต่อนี่แหละท่านผู้ชม ก็ปรากฏว่าชาวบ้านมายื่นหนังสือขอความเห็นใจ ให้ลงมาแก้ปัญหาอย่างจริงจัง โดยที่นายกอบต.คุณทวีบอก สถานการณ์ช้างป่าออกนอกพื้นที่ป่าเขาอ่างลือในรอยต่อ5จังหวัดโดยเฉพาะอำเภอท่าตะเกียบนับวันจะแรงขึ้นทุกปี จำนวนช้างป่าก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ปีก่อน 400 กว่าตัว ปัจจุบันมากกว่า 600 ตัว ที่สำคัญ มีฝูงช้างป่าเข้ามาอาศัยในชุมชนเป็นจำนวนมากและขยายพื้นที่หากินจนกระทั่งครบทั้ง 47 หมู่บ้านแล้ว รวมถึงอำเภอใกล้เคียง คือช้างมันมายึดพื้นที่หมดแล้ว
ค่ะ
ครบทั้ง 47 หมู่บ้านแล้ว เกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง ขอให้หาทางแก้ปัญหาโดยเร็ว เอาช้างป่าคืนสู่ป่าหรือจะทำอะไรยังไงนี่ท่านผู้ชม นับวันมันก็เรื่องใหญ่จริงๆนะ
ค่ะ
แล้วมาเรื่องเกี่ยวกับชีวิตแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะ